เอาเลย เฮ็ดได้ค่ะ
นี่คือ อืม เดี๋ยว ต้องไปแค่นั้น เขาก็ได้เอาอาหารมาว่างน้ำยาน อืม
นี่ใบกะเพรา ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ลงเม็ดแล้ว
อือฮึ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆบัด บ่ทันได้ใส่หัวอาหารกันใส่หัวอาหารนี่แล่นบึ้มๆไปอยู่ ว่า อืม จักนาทีแล้ว
หนึ่งนาที
ตัวนี้มันน้อยบ่เอา โอ้ฝนตกฝนตก พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ทันได้หัวอาหารมันฝนตกค่ะฝนตกพอ
อืม
สอง
อืม โอ้
ตักเดียว ชู
ช็อตเดียวได้เยอะมากเลย มันอยู่ด้วยกันนี่นะ
ไปลงไป
หม้องเดียวกันเลยมันได้ พอละมันสิกินบ่หมด
เนี่ย ตัวน้อยๆเก็บปล่อยคือเก่า ตัวน้อยๆเอาลงปล่อย
เฮ็ด พอละ ล้าง
โอ้ขาวจริงๆ
ปลาดุกเลี้ยงเองจ้า แม่เลี้ยง
อันนี้ไว้ซะนอนเป็นตัวน้อยๆ
แม่น
อ๋อ